สวัสดีค่ะเจอน้องหญิงอีกแล้วนะคะ น้องหญิงมาหอดปากช่องละค่ะอันนี้เขากลางเมืองปากช่องค่ะ มาจากปากช่องก็จะผ่านโรตัสปากช่องนะคะมาจากถนนมิตรภาพสายนอกค่ะอันนี้มิตรภาพสายในนะคะ เริ่มต้นที่เห็นเขียวๆฝั่งขวามือคือ เขาจะสร้าง ที่พักนะคะ นี่ ด้านขวาก็เป็นบิ๊กซีปากช่องค่ะ บิ๊กซีปากช่องนะคะ มันไม่ลูกค้าอยู่ปากช่องสองเจ้าค่ะ อยู่มอเนี่ยแหละค่ะเลยโรงพยาบาลไปนิดนึงค่ะโรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ อืม ไปค่ะไป ไฟเขียวแล้วค่ะ อันนี้แลนใส่ในนะคะพากลางเมืองไปเลยก็จะไปทะลุมิตรภาพนะคะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หากับไปสีคิวต่อค่ะแต่ว่าน้องหญิงเขาไปเฮ็ดงานในเมืองค่ะมาเก็บบิลลูกค้าสองเจ้า อุ้ยทำไมมันง่วงอย่างนี้แม่ ง่วงมากเลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเทศบาลเมืองปากช่องนะคะอันนี้เจอไฟแดงนี้แล้วก็ไม่ได้เจอแล้วนะไฟแดงเพราะว่าเราจะเลี้ยวขวาเข้าร้านลูกค้าแล้วค่ะ ไม่ได้เจอไฟแดงเลยนะคะไฟแดงสุดท้ายของก่อนถึงลูกค้าไปทางไหนกับไฟแดงหลายอยู่แต่ว่าห้ามไม่ได้ไปนะคะฮัสซิยทนกลับค่ะวันลูกค้าอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลปากช่องนะคะที่จอดรถเขาในนี้ใหญ่ๆเนี่ย โรงพยาบาลปากช่องนะคะ ที่จอดรถเขาเยอะมากพื้นที่เขาคับแคบนะคะแล้วก็มีที่จอดรถ โรงพยาบาลปากช่องนานานะคะ ร้านรัตนเฟอร์อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะหาทางเลี้ยวขวาได้ ง่วงนอน น้องหญิงง่วงนอนมาก อันนี้รัตนเฟอร์ฝั่งฝั่งขวามือนะคะ หากสิไปร้านห้องยูก็นี่อ้วนนี่ดิตูโชว์ ตูต้องทำมาว่าท่านหนา มีรอยเต็มใหญ่อยู่ อืม ก็จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ง่วงนอนมากค่ะแม่ ลมเย็นๆนะคะมันก็พัดมันก็ทำให้เราง่วงนอนสุดๆไปเลยจ้า โอ้จงรักจงหลงคนเสน่หา อืม จะหลับให้ได้เลยนะ เลี้ยวมานี่ละค่ะ สีมองมี่มองเรียวไกลนะคะ นี่ไปเรื่องเหลืองในทองอยู่ อยู่หรือเปล่านะ น้องหญิงก็เติดไฟเลี้ยวมานี่นะคะ เพื่อจะเรียกเขาไปจอดโอ้ย มีคนอยู่ซะด้วยจ้ะ อยู่ไหม เร็วๆหน่อยค่ะรถค่ะ เร็วๆหน่อยค่ะนี่นี่ร้านนี้ค่ะ ทองอยู่เฟอร์นิเจอร์นะคะ น้องหญิงก็สิจอดรถไว้มองนี่ หลังจากนั้นก็สิย่างไปวางบิล ไปวางบิลรับเช็คเพิ่นค่ะ โอ้ยแต่แกมาอยู่บ้า จอดนี้นะคะร้านทางหน้าก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะที่น้องหญิงจะไปค่ะ ก็จอดไปตรงนี้ เพราะว่าหาจอดวงนี้ไว้เพราะว่าอย่างเพราะว่าเราจะได้ออกไปทางนี้เลย นี่น้องหญิง อู้ของเต็มอาญาอยู่ฮอน ง่วงนอนมากเอ้ย เคลียร์บิลนะคะ เคลียร์บิลเคลียร์ของ ก่อนข้ามแล้วก็ ไปค่ะ อันดับแรกให้เขียนชื่อกันหน่อย อิสระอะไรเมื่อกี้หายยากนะ ง่วงแม่ ไม่ได้นอนมันเลยง่วง ติดสี่หนึ่งสามศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะเจอกันกันหน้า